ก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวรูบิกที่ชื่อว่า Gan 356 i carry นะครับ ตอนก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยตอนนั้นผมแกะพลาสติกออกไปแล้ว แล้วก็มาเปิดกันเลยนะครับผมปึ๊บ ก็ในกล่องก็จะเป็นแบบนี้ตรงนี้ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร ส่วน ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ดูก่อนสิมันคืออะไรผมไม่เคย อ๋อ นี่ไง มีถุงด้วยครับ โอ้ my god แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นที่ ซ่อมเชื่อมต่ออะไรกับรูบิกนี่แหละ แต่ผม ไม่รู้จะใช้ไปทำอะไรอะเนาะ ผมก็เลย น่าจะเป็น พวกปรับรูบิกหรือว่าอะไรมั้งครับ ส่วน อันนี้ก็เป็นถุงนะ ส่วน ก็เป็นถุงขนาดเล็กๆ เหมือนจะเอาไว้ใส่รูบิกนะครับ ส่วนตัวรูบิกก็ นี่นะครับ Gan 356 i carry แต่ผมขอเก็บอันนี้ก่อนได้ไหมผมรู้สึกว่ามันเกะกะ โอเค ผมเก็บไว้ข้างล่างนี่แหละ แล้วก็มาเปิดกันเลยครับทุกคน ตัวลูกเนี่ยก็ดูจากสภาพแล้วน่าจะลื่น โอ้ ลื่นมากครับทุกคน ว้าว แต่มันก็ลื่นพอๆกับไอ้ Monster Go ที่ผมรีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะ เอ้ย เดี๋ยว เวลาหมุนไฟมันจะขึ้นอย่างนี้ครับทุกคน แบบนี้ครับ ไฟมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ เนี่ย เวลาหมุนแบบนี้ไฟมันจะขึ้นเลยสุดยอดเลยทุกคน ก็เดี๋ยวลองนำมั่วๆดูนะครับผม โอเค เอาจริงๆผมว่ามันไม่ได้แตกต่างอะไรจาก กับไอ้ Monster Go เลยนะครับแต่ว่าอันนี้น่าจะดีกว่านิดนึงพอดูตรงที่ว่า อะไรเนี่ย ที่ผมว่าน่าจะบเร็ว มาเลย เริ่มเลย โอเค รีบ ตรงนี้ ผมยังใช้สูตร beginner อยู่ แต่ว่าก็ปนสูตรแข่งนิดหน่อยเลยนะ โอ๊ย ผมว่ามันเลื่อน โอ้ว้าว ได้ F2L ด้วย ดีจริงๆ โอ้ F2L อีกอันนึงหรือ ว้าวทำไมผมดวงดีขนาดนี้ แล้วก็ ชึบชึบ ชึบฟึส โอ้ย สำหรับผมมันก็ลื่นดีแต่ รูบิกลูกนี้สามารถต่อกับแอปได้นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเชื่อมต่อยังไง แต่ก็รีวิวแค่มารีวิวแค่นี้นะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วถ้าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมี คลิปที่ Gan 356 i carry มาเชื่อมต่อกับ แอปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมถ้าเกิดผมเชื่อมต่อได้แล้ว เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน บ๊ายบายครับ แกน นะครับผม
ขอบคุณสปอนเซอร์ยัง
ขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ
ใครซื้อให้
น้าซื้อให้
อืมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ